Me on the roof. Yeah, I'm all for everything you say. I'm into you.
ฮัลโหลทุกคน นี่มันไม่เช้า นี่คือเวลาเที่ยงวัน ที่เราเพิ่งฟื้นคืนชีพ ขึ้นมาอีกรอบหลังจากตื่นไปจองที่จอดรถของมหาลัยตอนแปดโมงครึ่งนะคะ คือเพราะว่าคืนวันก่อนเรานอนไปแค่สองชั่วโมงถ้วน ตื่นมาเช้านี้ก็ นั่งเคลียร์งานก่อนเลย คือวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อแล้วเราก็มีคิวถ่ายงานเยอะมาก วันนี้ประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวมั้ง working day vlog นะคะ เวอร์ชันอยู่บ้านเนี่ยแหละ คือไม่ได้ไปไหน
ทุกคนดูดิ ฝนมันตกไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืนเลยอะฝนตกแบบนี้จะถ่ายงานยังไงอะจริงๆอะเราไม่ชอบตอนฝนตกเลยเพราะว่า แสงมันไม่เข้าห้อง เอ๊ะ ก็ได้อยู่ อันนี้อร่อยมากทุกคน เหมือนได้กินน้ำหวาน
I just wish for one night I could hold you closer than I thought I might. I just wish for one night you two.
หลังจากอาบน้ำเสร็จบิวก็มาลง skincare routine ตอนเช้านะคะ เช้าๆก็จะไม่ลงอะไรเยอะ อยากแนะนำลิปมันตัวนี้คือดีมากๆ เสร็จแล้วก็ไปนั่งแต่งหน้าถ่ายงานนิดหน่อย
Test test ได้หรือเปล่า
ระหว่างนี้เราก็นั่งแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายงานไปด้วยนะคะ วันนี้งานที่เราต้องถ่ายก็คือเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ ไว้เดี๋ยววันหลังจะทำ makeup tutorial ให้ทุกคนดูนะ
แต่ที่แย่คือเราเป็นคนที่ประสบปัญหาเมมเต็มบ่อยมาก คือต้องนั่ง AirDrop ต้องนั่งถ่ายคลิป เขาเรียกว่าถ่ายคลิปไปใน iPad หรือว่า MacBook ตลอดอะ สองห้าหกจิกไม่พอสภาพชีวิต นี่ AirDrop ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เห็นปะ มันบอกอะไรเนี่ย low disk space น่าเบื่อมาก ที่สุด เลย แต่ว่าจริงๆ เราก็ไม่เคยเหนื่อยเลยเวลาทำงาน เพราะว่าเราชอบทำงานมากๆ รู้สึกว่าเออเรา enjoy ทุก part เลยอะถึงแบบบางครั้งมันจะมีขี้เกียจบ้างก็ปกติของคนทำงาน แต่ว่า ก็สนุกอยู่ดี ชอบมากลูกค้าก็ จ้างได้เรื่อยๆเลยนะคะ นั่งถ่ายงานนะคะ ถ่ายเสร็จไปแล้วหนึ่งงานกำลังจะถ่ายอีกหนึ่งงาน ทุกคนงานมันเยอะมากทุกๆวันเวลาทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ ไงฉีดฟิลเลอร์ปากมา มันเริ่มเข้าที่แล้วทุกคนว่าเป็นไงมันแปลกปะ เราอะชินแล้วแต่คนรอบตัวยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเค และนี่ก็คือ total look วันนี้ที่นั่งแต่งหน้ามา โอเคทุกคนในที่สุดเราก็ถ่ายงานเสร็จไปแล้วแบบหนึ่งงานแบบจริงจัง เห็นป่าวว่าเราต้องกระเถิบของทุกอย่างเบียดเข้าไปในนั้นนะ เพราะว่าแบบให้มันให้มันไม่หลุดเฟรมเฟรมมันจะได้ไม่รกนะคะ อันนี้คือแบบโชว์ทุกอย่าง real ๆเลยทุกคนแล้วนี่คือสภาพจริงนะคะ ของคนถ่ายงานเดี๋ยวจะให้ดู คือไม่ได้เป็นคนรก แต่สถานการณ์บังคับให้เป็นแบบนี้ ซึ่งไม่เป็นไรสุดท้ายเราเก็บมันก็เข้าที่อยู่ดี ที่ดีใจมากๆอย่างนึงคือแม่ยายนะมาแล้ว คือเรารอข้าวตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามเรายังไม่ได้ทานข้าวเช้า แต่แต่ช่วยอะไรได้ตื่นเที่ยงครึ่งเองนี่ เราเป็นคนที่แบบตื่นค่อนข้างสายนึกออกปะเพราะว่ามันเพลีย คือด้วยความว่า schedule ของวันอะตารางชีวิตมันไปเริ่มนอนที่ตีสามแล้วเราต้อง require อย่างน้อย at least ten hours of sleep อะใช้เวลานอนเยอะมากแล้วมันเสียเวลาชีวิตมาก พยายามที่จะตื่นเช้าแล้วแต่คือมันเบลอร์อองไม่ไหวเลยแต่ว่า ในเมื่อเราทำงานหนัก เราก็นอนพักผ่อนบ้างเถอะเนาะเดี๋ยวจะตุยเร็ว หลังจากกินข้าวเสร็จน่าจะต้องไปรับน้อง แล้วก็ต้องพาน้องกลับมาถ่ายงานอีกหนึ่งงาน ซึ่งที่วางแผนไว้ว่าวันนี้จะถ่ายห้างาน มันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่ plan และเลิกเข้าข้างตัวเองนะคะทุกคนในเมื่อเราช้าเองช่วยอะไรไม่ได้ ไข่เจียว
Moon, a hole of light through the big top tent up high, here before and after me, shining down on me. Moon, tell me if I could send up my heart to you, so when I die, which I must do, could it shine down here with you as mine?
เนื่องจากเมื่อกี้เป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าใน TikTok มานะคะทุกคนและนี่ก็คือ กองที่เราจะต้องจัดการ เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมาก ก็ขอปิด vlog แค่นี้แล้วกันเพราะว่าทำ night skincare routine ไปแล้วมันก็เหมือนเดิมแต่ขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะ ก็บ๊ายบายเอาจริงวันนี้ก็คือถ่ายงานน้อยมากตั้งใจตั้งใจจะเป็น vlog ถ่ายงานวันแรกกลายเป็นว่า vlog อยู่บ้านไปแล้วกันนะคะบ๊ายบาย